ขียนนิยายเนี่ยลุงต้องการที่สุดคือคนช่วยอ่านร่างแรก
อืม
แล้วมาบอกกับเราว่าเฮ้ยตรงนี้
อืมอืมอืม
อะไรเงี้ย
เขา
เพราะนิยายมันเป็น
จะถามใช่
โครงที่มันใหญ่ใช่ไหม
อืม
เราดูแลไม่ทั่วถึง
อืม
ถ้ามีคนช่วยเนี่ย
ใช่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 
ซึ่งมันเป็นหน้าที่ของบรรณาธิการสำนักพิมพ์
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
ที่ต้องทำงานแบบนั้น
ใช่
ถ้านักเขียนนอกเนี่ยเขาจ้างคนอ่านเลยนะ
อืม
จ้างอ่าน
อืม ว่าแต่ว่าของก๊อฟก็คือป้าบีก็จะอ่านมาก่อนแล้วอันไหนที่ป้าเขาอ่านแล้วเขาไม่เข้าใจเขาก็จะถามว่า
เฮ้ยตรงนี้
อันเนี้ยมันคืออะไรนะ
ยังไงขยายความหน่อย
ขยายความหน่อยได้ไหมหรือ
เฮ้ยตรงนี้เยื่นเยอะไปรวบเข้ามาเนี่ย
เออใช่คนนี้กับคนนี้คนเดียวกันหรือเปล่า
มันเหมือนกับเทรนเนอร์นักมวย
อ่า ใช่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 
นักมวยต้องมีเทรนเนอร์
ใช่ใช่ดีมากแล้วก็ชอบที่ป้าบีเขาไม่แก้ อะไรที่ก๊อฟ เอาไว้อะอันที่ก๊อฟบอกว่าก๊อฟจะสะกดแบบเนี้ย เออเขาก็จะเคารพ
เราต้องการจะพูดแบบนี้
ใช่ใช่ใช่ เขาก็จะบอกว่าโอเคอันนี้เขาเข้าใจ
คือ บรรณาธิการเนี่ยต้องเข้าใจ
ใช่
เหมือนเทรนเนอร์ต้องเข้าใจนักมวยของตัวเองว่า
ใช่ใช่ใช่
ถนัดแบบไหน
ใช่ใช่
และแบบไหนไม่ถนัด
ใช่ใช่ใช่
อย่าไปบังคับให้เขาทำในสิ่งที่ไม่ถนัด
ใช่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  แล้ว เมื่อไรลุงจะเขียนนิยายเสร็จอะป้าบีเขาก็รออยู่นะ
เขียนเสร็จแล้วเรื่องนึงแต่ว่ามันยังไม่ค่อย จะเขียนนี่ก่อนดีกว่า
อะไรอะ
Six Year in Exile ก่อน
เออ
เดี๋ยวเนี่ยกลับไปเนี่ยจะเริ่มต้นบทที่หนึ่ง
โอเค
จากเวียงจันทร์ถึงปารีส
โอเค
และ flashback บทที่สอง
เออ
คิดถึงท่าเสา
โอ้โห
โอ้ยทีนี้คิดถึงทุ่งเชียงราก
โอ้โห
คิดถึงแม่น้ำลพบุรี
โอเค
ยิงยาวเลย
มา รอนะจ๊ะอันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่6
แต่ว่า
เดือน
ไม่ถึง
จริงเหรอ
ทุกอย่างมันอยู่ในนี้แทบจะระเบิดอยู่แล้วเนี่ย
โอเค3 เดือน
เคยเขียนมาแล้ว
อ่า
แต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ย ประสบการณ์ชีวิตในการเอ็กไซน์เนี่ยมันยังไม่เต็มอิ่ม
อ่า
แต่ตอนนี้แม่งแบบเต็มจนล้นระเบิดเลย
โอเค
วันที่บินจาก เวียงจันทร์มาถึงปารีสเนี่ยเป็นวันที่แบบ
มันเต็มใช่ไหม
มันเต็มละ
อืม
พอละ
อืม
ไอ้นิยายที่เขียนตั้งแต่อยู่เขมรมันก็แบบ ไปอ่านดูก็รู้สึกหน่อมแนมหน่อมแนมแต่ไม่แน่นะถ้าคนอื่นอ่านก็อาจจะว่าชอบไปแหละ
โอเค ส่งมาก่อนส่งมาดูก่อน
อันนั้น มันช่วงปีแรก
เออ
97จอ
อ๋อ
พิมพ์ไว้แล้วเนี่ยอยู่ในเครื่อง ที่บ้านโน้นบ้านชายแดน
ได้
ไม่ใช่ไม่เขียนเขียนแต่ว่า จะปล่อยของทั้งทีมันต้องแบบบึ้มอ่ะ
บึมบึมใช่ไหมได้ได้โอเค
เพราะ
ก็ลุ
เรามันมวยรุ่นเฮฟวีเวทแล้ว
งก็ไม่ต้องไปส่งฟ้า
อย่างเดียวว่า พิมพ์แล้วเขาจะเดือดร้อนหรือเปล่า
ไม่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 
คิดเรื่องนี้มากเลย
เอ อ
ไออาการชะงักงันทางการเขียนเนี่ยมันคิดพอคิดจุดนี้ปุ๊บมันก็เลยแบบ เอองั้นไม่เขียนแม่งดีกว่า
ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว ไอดารุณวงศ์ไม่กลัวเรื่องนี้อยู่แล้ว
ไม่เขาไม่กลัวก็จริงแต่ว่าเราก็ไม่อยากให้เขาเดือดร้อนไง
ยังไงเขาก็เดือดร้อนอยู่แล้วลุงไม่ต้อง ไปห่วงอะไรเขาเดือดร้อนอยู่แล้วไม่ทำงานลุงเขาก็เดือดร้อน
เราก็จะเป็นบาปเป็นกรรมไปทำให้เขาเดือดร้อนเนี่ยเออเราเป็นผู้ใหญ่กันแล้วด้วยไงถ้าเป็นน้อง
ได้เปิดสำนักพิมพ์ใหม่มา ขายยังได้เลย แต่แล้วแต่
ถ้าสมัยก่อนนะสมัยที่ลุงเขาป่าเนี่ยใช้สำนักพิมพ์ผีเลยอะ
เออ
สำนักพิมพ์นกฮูก
เออหนูเคยอ่าน
ไม่มีตัวตน อืม
ตอนเด็กๆอ่ะ
ด้วยแรกแห่งอุดมการณ์น่ะ ใช้ชื่อสำนักพิมพ์นกฮูก
อืม
ไม่รู้อยู่ที่ไหน
อืม
ไม่รู้ใครเป็นบรรณาธิการ
อืม
แต่โทษทีขายดีชิบหาย
ดีอ่ะ
ขายได้ 4,700 เล่มอ่ะพิมพ์ 5,000 อ่ะ
โหอีก300เล่มมาเขายึด
อีก300 เล่มแจก
หรือไง ไกลไปปะ
ไม่ไม่ไม่
<laughs> ยกไปเลยกินปลายก
กินแค่นี้พอเดี๋ยวกิน
อย่าไปกินเล็กกินน้อยมันจะไม่คุ้ม
ไม่มันอร่อยครับเดี๋ยว
มันจะป่น
กินเยอะไม่ดีแบ่งกันกิน
ยกไปทีละครึ่งตัวเดี๋ยวซื้อมาอีก ไม่แพง
กินเถอะ
3 ตัว 100ซื้อมา
โอ้ย
ก็โอเคนะอยู่ตรงนี้3 ตัว 100
อืมหอมมากเลย โอเคถ้างั้นเรารอนะจ๊ะ
เที่ยวนี้ ติดไฟรอได้เลย
ได้จ้ะ
กำลังปรุงเครื่องอยู่
<laughs> โอเค
บอกเจบีนะ
ได้
แล้วขายหมดยังอ่ะของแก
หมดแล้ว
เหรอ
จ้ะ
โอ้เก่งเว้ย